มาเด้อพี่น้องมาตากข้าวซอยกัน ยายหนุ่มตากข้าวผู้เดียวยายหนุ่มจมติล่ะแดดคักครับพี่น้อง
เห็นให้เด้นั่น
พูนเพิ่นย่านลูกเพิ่นหาย <laughs> เบิ่งติล่ะยายหนุ่มตากข้าว มาพี่น้องมาตากข้าวซอยกันเมื่อยเป็นเมื่อยเด้อนี่ แดดเปรี้ยงๆโอ้ย ที่มันเห็นหน้ายากโพดปีนี้ จักมันจังได เบิ่งเอานะ ฮ้อนก็ฮ้อน แน่มึงแดดเนี่ย เออ
อืม
มามาปูผ้า
พูด ไอ้บอกไปบอกลูกศิษย์มึงดิ อ่ะโอ้
กำลังปูผ้าเขียวครับ ผ้าเขียวผ้าล้าน ปูออกเพื่อที่ได้ตากข้าวถ้าบ่มีผ้าตัวนี้นี่ เอาข้าวลงบ่ได้ครับ เพราะว่า ผ้าเขียวตัวนี้เนี่ย เป็นตัวห้องบ่ให้ข้าวเปลือก มันเหี่ยลงไปในพื้นเวลาเก็บก็ง่ายเวลากวาดก็ง่าย เวลาย้ายข้าวก็ง่าย ผ้าเขียวนี่ซื้อมาครับเป็นผืน รถเพิ่นมาขายก็มีซื้อมาเป็นม้วนมาเย็บเอาก็ได้ครับ อันนี้คือผ้าเขียวผ้าล้าน สมัยใหม่เสมอนี่เทคโนโลยีมันไกลไปแล้ว บ่ต้องมาเอาขี้งัวขี้ควายมาเฮ็ดลานตากข้าวนะครับ เอาผ้าเขียวมาปูเทื่อเดียวแล้วครับพี่น้อง นี่คือการปูผ้าลาน แล้วล่ะครับสำหรับการปูผ้าลานง่ายครับพี่น้องง่ายแห้ง บัดนี้เป็นการเกลี่ยข้าวครับเกลี่ยข้าว
ลากตัวบุญเอาอันนี้ออกมา
ที่กองไว้นี่ ลงไปในผ้าเขียวครับ เกลี่ยให้มันบางๆ เกลี่ยหนาบ่ได้มันจะบ่แห้งง่ายครับค่อยๆเกลี่ย ถ้ามันเฮาไว้หนา เขาจะบ่แห้งง่าย เราต้องคอยเกลี่ยออกใส่ผ้าเขียวผ้าล้านเฮานี่แหละ ค่อยๆเฮ็ดครับค่อยๆเฮ็ด แต่ว่าตอนนี้ฟ้าวนะครับแดดมันร้อน อยู่โดนบ่ได้ครับ ย่านแหล่ซะแล้วพี่น้อง เพราะว่ามาสลอแสแลกับเพิ่นตากข้าว อายุซื่อๆบ่เป็นซั่นล่ะ เห็นเพิ่นตากข้าวอยากตากนำเพิ่นครับอยากลองเฮ็ดเบิ่งว่า พี่น้องเฮ็ดนานี่เฮ็ดยากหรือเฮ็ดง่าย หลังจากที่เพิ่นดูดข้าวมาแล้วเพิ่นเอาข้าวมา เทใส่ลานไว้ ลองมาปู
พอ
ผ้าเขียว เขากระทาปวดเขา โอ้ว่ากระทาปวดเขา
พอแล้วมึงจะเอาอะไรก็
อ่า
เล่า โอ้ยหนูอยากเอากล้องงูตาย <laughs> เอ้ยห่างเอ้ย
มื้อนี้มาสลอแสแล
อ้าว
เรื่องของการตากข้าวสดพี่น้อง
โอ้ย
คิดว่ามันสิง่ายซะแล้วลองเฮ็ดเบิ่งมันบ่ได้ง่ายซะแล้ว
ยังบ่บอกอีเบิดออกมา
ตากแดดติล่ะ แดดก็แม่นแดดธรรมดาซะได้ แดดอีหลีอีหลอ แต่เว้นเต็มฟ้าพี่น้อง หาห่มเศร้าก็บ่มีบัดนี้
<laughs>
แนมเบิ่งเหือแตกซะพี่น้อง แม่นว่าอาบน้ำครับ
เออ
อันนี้อาบเหงื่อเด้อบ่แม่นอาบน้ำครับ อาบเหงื่อต่างน้ำครับ ฮ้อนเป็นฮ้อนครับพี่น้อง
บอกไปละคะ บอกมันสิล่ะ
เห็นยายหนุ่มตากข้าว ก็เลยอยากมาสลอแสแลน้ำเพิ่นมาตากข้าวซอยยายหนุ่ม
บอกมัน อ้าว
ข้าวดูดมาใหม่ๆพี่น้อง
ไม่ใช่เสียวห้าบาทดิ
ข้าวร้อยห้าข้าวมะลิร้อยห้าราคาบ่ดีปีนี้ตันละเก้าพัน เป็นตาหน่าย ลงทุนก็หลายขายข้าวก็บ่ได้เบิ่งเอาพี่น้อง
มันบ่ได้ว่าแล้ว
เฮ็ดจังได พี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮา สิบ่เป็นหนี้เป็นสิน ค่าไถก็แพงค่าปุ๋ยก็แพง ค่าเกี่ยวก็แพง เขาได้ซ้ำใดเพิ่นบ่ว่าแหละเพิ่นบ่ลดให้พ่อบาทแต่ว่าเวลาไปขายเพิ่นตีแล้วตีอีกพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวก็ว่าปนหญ้าเดี๋ยวก็ว่าดำ
เอ้ย
เดี๋ยวก็ว่าข้าวแดง
ไปลากตัวพุ่นเด้อ
สมปีเพิ่นสิ ตีเอา
มาพุ่นก้องพุ่น
บ่ขายก็บ่ได้แล้ว
มันจะอย่าไปทับกันมันสิอันนี้
บ่ขายก็บ่มีเงินใช้ หนี้ค่าเพิ่น ไถครับหน้าแลหน้าดำนี่
<laughs>
ซ้ำใด
ไว้จะสิเลยบ่ โอ้ยตายบ่อยากไปปวดไปเนาะหากได้สู
เขาหลายกองครับมื้อนี้ ดูดจาก
อ่ะ
หน้าหลายไหล
กูตาย
มากองไว้บัดนี้หาคนเฮ็ดซอยบ่มี
โอ้ตาย
อยู่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง สองสาม คนเฮ็ดซอยกัน
บ่
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
ตาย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 
ฮ้อนก็อดเอาเมื่อยก็อดเอา เฮ็ดจังใดล่ะ พ่อแม่พาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
มวนมามวนมากินข้าวสารของคนมวนเนาะ
เกิดได้ใหญ่มากกันนี่ล่ะ ย้อนกินข้าวนี่ล่ะ
หามเอ้ย
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน วิถีชีวิตของลูกชาวนาเป็นจังซี่พี่น้อง บ่ได้สำบายบ่ได้ง่าย ใครแน่แต่เพิ่น มีเงินพู้นแล้ว
ไป
อ่า
มันพูดแบบนี้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยากหยังเพิ่นอยากหยังก็ซื้อกิน แต่ว่าชีวิต
อ้าว
ชาวไร่ชาวนาเฮา บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับ บ่เฮ็ดก็บ่มีอยู่มีกิน ตามวิถีครับ
แมนอยู่
อาชีพดั้งเดิมถิ่มก็บ่ได้ เฮ็ดจังได เมื่อยก็เป็นเมื่อยขาดทุนก็เป็นขาดทุน
โอ้ย
ยากก็เป็นยาก ปีละเทื่อพี่น้อง
จะไหน
แดดแก่ๆจังซี่พี่น้องแดดจ้าๆจังซี่ ตากไว้จักสองสามมื้อก็เก็บได้แล้วยายห่างๆยายบางๆ
แล้วจะมาทีแห้ง
นะครับ เกลี่ยเอามื้อละสามรอบสี่รอบ เดี๋ยวก็ได้เก็บครับ
เย้ <laughs> เอา